สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญสุดา ปานะสุทธะนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม วันนี้ก็จะมาขอเล่าถึงโครงการนะคะ เอ่อมอบอุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ในฐานะประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ร่วมกับ สปสชนะคะ ปีนี้เราก็สนับสนุนงบประมาณให้แก่โครงการให้ยืมอุปกรณ์ฟื้นฟู สมรรถภาพทางการแพทย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะกรรมการส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ปีนี้มีมูลค่าถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีรายละเอียด ดังนี้นะคะ ก็หนึ่งจำนวนรถเข็นนั่งวีลแชร์นะคะจำนวน ยี่สิบ คัน สอง เครื่องพยุงเดินแบบสี่ขาจำนวน ยี่สิบ ชิ้น สาม ไม้เท้าสามขาจำนวน ห้าสิบ ชิ้น สี่ อุปกรณ์พยุงไหล่จำนวน ยี่สิบ ชิ้น และ ห้า อุปกรณ์ดามมือจำนวน ยี่สิบ ชิ้นค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เอ่อ ทางโรงพยาบาลสมเด็จนะคะ ก็เพิ่งเริ่มโครงการนี้กับเราเหมือนกันนะคะ ก็ปีที่แล้วเราก็จะส่งมอบไปที่ศูนย์สุขภาพชุมชน ตำบลแม่กลองนะคะ ใกล้ๆกับอบจ.ตรงศาลากลางจังหวัดนะคะ ก็ปีนี้ก็มอบให้โรงพยาบาลโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นกายภาพบำบัดปีหน้านะคะ ก็ยังมีโครงการนี้อยู่นะคะ แล้วก็คงจะได้สนับสนุนไปเยอะๆ ก็ทางโรงพยาบาลสมเด็จก็บอกปีหน้าก็จะขอเป็นเตียงเพิ่มขึ้น ครั้งแรกไม่รู้ว่าเราสามารถให้ได้นะคะ
ก็ นะครับท่านนายกอบจและก็ทีมนะครับจาก กองทุน ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ นะครับระดับจังหวัดก็มอบเครื่องใช้สิ่งของครุภัณฑ์ ที่จำเป็นสำหรับสี่กลุ่มก็คือคนพิการผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ผู้ป่วย ระยะที่ต้องการได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพแล้วก็ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับก็สี่กลุ่มนี้นะครับซึ่งจะต้อง ใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับเราก็ได้รับสนับสนุนจากอบจ.นะครับจัดตั้งเป็นเหมือนเป็นธนาคารอุปกรณ์นะครับเป็นศูนย์ที่ รวบรวมไว้ที่โรงพยาบาลแล้วก็เมื่อมีผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ก็จะ ให้ กลับไปใช้ที่บ้านได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางอบจ.ซึ่งกองทุนนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง สปสช.นะครับ ที่ได้จัดสรรงบประมาณไปให้ตั้งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดที่อบจ.และก็สนับสนุนงบประมาณมาจากอบจ.เองอีกส่วนหนึ่งนะครับโดยความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติงานหลักในด้านการแพทย์การสาธารณสุขในด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ นะครับก็นับได้ว่ากองทุนต่างๆเหล่านี้นะครับหรือโครงการต่างๆเหล่านี้ก็ มีเพื่อนะครับจัดหา วัสดุอุปกรณ์ต่างๆสำหรับ ผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ก็กลุ่มผู้ป่วยพวกนี้ก็จะได้ฟื้นฟูสมรรถภาพได้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นเรามีเครื่องช่วยพยุงเดินนะครับเครื่องช่วยเดินอะไรเขาก็จะสามารถ ถ้าเป็นโรคที่ยังฟื้นตัวได้เร็วก็จะ ก็จะฟื้นตัวได้นะครับแล้วก็ผู้ป่วยก็สามารถ บางครั้งก็สามารถกลับไปปฏิบัติกิจวัตรประจำวันหรือ ทำงานบางอย่างได้เลยนะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับ
ปีหน้าแล้วนะคะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ยื่นเข้ามาแล้วก็สามารถ จัดซื้อได้โดยเร็วนะคะ เพราะว่า คณะกรรมการของเราทำงานเร็วนะคะ ทำงานเชิงรุก อันนี้ก็เพื่อประโยชน์ของชุมชนนะคะ แล้วก็ประชาชนของชาวสมุทรสงคราม จะได้รับการบริการที่ทั่วถึงขึ้นนะคะ แล้วก็ มีจำนวนที่มากขึ้นทุกวันนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุทุกวันนี้นะคะ มีจำนวนมาก แล้วก็เครื่อง อุปกรณ์กายทางการแพทย์เนี่ยนะคะ ค่อนข้างจำเป็น บาง บางคนป่วยเฉียบพลันนะคะ ต้องใช้เครื่องดามมือพยุงไหล่อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งบางคนก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อเองได้นะคะ ก็มายืมอุปกรณ์จากศูนย์ตรงนี้ได้ วันนี้รายการอบจ.พบประชาชนนะคะ ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะคะ ตามลำดับ แล้วก็ถ้ามีอะไรต่อไปในครั้งหน้านะคะ เราก็จะมา แจ้งแล้วก็ชี้แจงให้ทางท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรายการอบจ.พบประชาชนค่ะ